รอจิคุง present คีเฮาเกมสโตร์ วิงสเตชัน และ มิสซิคลับไมครับไทยแลนด์ ไกลละไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยพวกผมนายรอจิคุงอีกแล้วแฮวแฮวนะ วันนี้อยู่เกม Black Hawk Down เหมือนเดิมนะไม่มีเกมจะ cast ก็เลยมา cast เกมนี้นะครับผม โอเคครับผมจะใช้โคสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันให้ เอ็ม สิบหก มานะครับพร้อมติดอาวุธสองศูนย์สามนะครับอืมก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าผมไม่ชอบใช้ ปืนกลบางทีมันก็จะหนักไปนะครับนี่ต้องอันนี้ครับ <laughs> หนักไป นี่ดีกว่าครับ ถ้ามันให้ใช้เกี่ยวกับระเบิดนี่ผมใช้อันนี้ดีกว่าแล้วก็ อาร์ พี จี เหมือนเดิมครับ เยี่ยม ด้านนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้นะครับริเวอร์อะไรสักอย่างอืมวันนี้รีบไงเอออยากแคร์แล้วไอ้นั่นนี่สั่นเลยครับมือมือมือมันสั่นครับ ไอ้นั่นนี่ไหลเยิ้มเลยครับ อะไรไหลครับน้ำมูกไหลไม่สบาย เยี่ยมเอา เอ้ยเหมือนในหนังเลย <laughs> หนังหนังที่ไม่ได้ชื่อเรื่องของ Black Hawk Down นะ อืม มันมีการปรับเป็น auto กับ semi ด้วยนะครับผมชอบใช้ semi มากกว่า มันอ่านว่าอะไร semi ชิมิชิมินะครับ แล้วอันไหนมันยิงระเบิดอ๋อเลื่อนมาข้างล่างมันยิงระเบิดได้ เยี่ยม ด่านนี้มัน ไปครับ let's go มันเข้าไปเหมือนทำภารกิจนะครับ แล้วมึงบินกลับไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนมึงลงมาดีเอ้ยเอ้ยดำหน้าไป เฮ้ยข้างหน้า โอเคครับ cover ก่อนครับ เอียงคอครับ เอ้ยนี่ไงเอียงคอไปดู ชาวบ้าน เอ้ยอย่าเอ้ยชาวบ้าน มึงทำให้กูยิงชาวบ้านมึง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 ซ้ำซ้ำ เฮ้ยนั่นไง โอ้ยยิงไกลไม่ถนัดเลยวิ โอ้ยตรงนี้อีกคนหนึ่งกูไม่เล็งแล้วไม่ลงไม่เล็ง ชาวบ้านมาปาหินแล้วแถวนี้ประท้วงอ่ะ ตรงตรงตรงนู้นตรงนู้น ไหนวะ ไอ้ตรงนั้นคืออะไร เยดมินิกัน ชิป ต่อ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  อ๋อ ได้มาละมึง บอกแล้วครับผมได้ปืนนี้ที่ไรชิบหายที่นั่นชิบหายที่นั่นมึงมา เออไม่อยู่หรอก ใครจะรู้ตัวก็ช่างแม่งอะอุ๊บยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อนอืม มาดิ ยังยังไม่หมดอีก อืม เวลาใช้มินิกันนี้มันต้องรอแป๊บหนึ่งนะถึงจะใช้ได้ใครมายิงอะไรข้างหลัง เนี่ยมึงไม่ยิงเรา ชาวบ้านมาก้มเก็บหินนะแถวนี้ ตรงนี้ มีไหม เฮ้ยนั่นมาวิ่งไปแล้วไม่ทันหรอก มึงหลับ เฮ้ยมันให้ไปตรงนู้นน่ะเฮ้ยเพื่อนมึง ไม่ยิงแล้วอุ้ยกูตัวเหลืองแล้วเนี่ย เออ เออวินาศสันตโล น่าจะเอา sniper มาลุงนี้ sniper มา โอ้ยมันยิงเห็นได้ไงวะ ตายแล้ว ผมว่าต้องเอา พี จี ไปถล่มมันแน่เลยครับ บิดชิมคิม จุ่มนม อย่างใหญ่อย่างใหญ่ไง กูจะตายไหมเนี่ยจะเฟลไหม อะไรเพื่อน สิ อืมนี่น่าสันโล ตรงนู้นตรงนู้นยายา อืออือ อือพัง อือพังให้หมด อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือซาก กูเสียวกูเสียว อืมเรียบร้อยครับวินาศสันตโล แสดงว่าเคลียร์แล้วครับ เปลี่ยนแม็กก่อนกูเสียว จะมีใครโผล่มานะ เอ้ย นี่คือที่เติมอาวุธและเลือดนะครับ เยี่ยม อ่า โอเค มันให้มันยืนรอตรงนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เยี่ยม ยืนให้รถชน บางทีเราจะเดินไปเองก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเดินไปเองเนี่ย เราเพื่อนมันขึ้นรถชาวบ้านไปอย่างเงี้ย เออ คือแม่งมันจะให้เราเฟลไว้คือแบบเหมือนหนีปฏิบัติการอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะให้ขึ้นรถชาวบ้านไปนะครับ มีแมป แมป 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 อืม โอเคนะครับ เราจะเอาเพื่อนมาหนึ่งคน เพื่อจะไปอีก ไป support ทีมอีกทีมนึงครับ นะ ที่ข้าม ต้องข้ามแม่น้ำไปอ่ะ อันนี้ผมจำได้ มันจะนอนทำไมล่ะ ถึงจะนอนลง ระหว่างทางมันต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นแน่นอนครับ แล้วแม่งแต่ละด่านก็ไม่บอกด้วยนะว่าต้องทำอะไรมั่ง ไม่ใช่หมายถึงว่าต้องขึ้นอะไรลงอะไรนะ ไม่ยอมบอกกูด้วย โอ้ยอย่ายิง อย่ายิง เออ อืม เราจะไม่ยิงรถชาวบ้าน แต่ยิงชาวบ้านเอง ยิงชาวบ้าน เอ้า ข้างๆก็มาละ อืม โอ้ย เร็วอย่าพึ่ง มาแล้ว เออหลับ เรียบร้อยครับ ชาวบ้านไปแล้ว เยี่ยม ไอ้พวกนี้นี่มันชั่วมากนะ มันเอาชาวบ้านมาทำเป็น ทำเป็นมัมมี่ ทุย ทำเป็นไอ้นั่นครับ เอามาเป็นคนขับรถให้นะครับ Be careful ด้วย นี่คืออะไรเนี่ย Danger ไม้ระเบิด ด้านนี้ทีแรกผมก็เล่นไม่ผ่านหรอกนะ อืม เมื่อก่อนที่ผมเล่นน่ะ เขาบอกว่าให้เดินตามสีขาวๆไป อืม พี่ของเพื่อนเขาบอกมาเนี่ย ตอนนั้นแม่ผมเดินดุมดุมดุมไปแม่งตายห่านเฉยเบย เยี่ยม คราวนี้ตอนเด็กๆนี่เล่น ไม่รู้ว่าเล่นผ่านไปได้ไงครับ อ่า นี่ผ่านแล้ว ไง มึงกลัวตายไหมเอ้ยหันหลังหนีกูอีก เมินไง ยิง เพื่อนคนนี้แม่งยิง ดึงดึงวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วครับ มันวิ่งไม่ได้ว่ะ ข้ามแม่น้ำไป ไป Alpha team ไป support team ครับ เอ้ย เครื่องบินอยู่ตรงนั้นไง จะไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ
Keep your weapon dry or it may not fire.
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Careful, Coach. I think Somalia has crocodiles.
โอ้จระเข้นี่ว่ะ
Yeah, I'm seeing movement in the weeds near the river.
มี จระเข้ด้วยวะ
Y'all should know I'm not real big on crocodiles.
เฮ้ย คอปโคได ระวังนะ เว้ย
You big old lizards try anything and we'll be wearing your ass! Back off, you big old lizard.
อ๋อมีการหายใจด้วย
We're just passing through.
จระเข้ทำไมมึงเยอะจัง ไปไม่ช่างเลี้ยงไว้ เนี่ยกูผ่านมาได้อย่างง่ายดายอุ้ยเพื่อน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 เดินมาดี มึงจะไฟกับจระเข้อะจระเข้นะเว้ย เยี่ยม เยี่ยมมีเติมกระสุนแล้ว อืม มึงก็แอครอจุงเบยเดี๋ยวคุณยิงแม่งตายห่าเลยเนี่ย อ่ะ ไปลูกน้องเราลูกน้องมันจะตามเราตลอดนะ มันต้องให้เราเป็นคนนำไงแม่งหัวหน้าอะไรให้ตามวะ ไอ้หัวหน้าอะไรให้นำ เยี่ยมแอนหลังไปแล้ว อืม เราจะตามหลังพวกมันไปนะครับ <laughs> ถ้าเราบูแหลกนี่เดี๋ยวเราตาย เออผมเปิดก่อนเลยนะ เรียบร้อยสี่คน เพื่อนมึงไปไหนมึงเดินกันเช้าช้ามึงกลัวตายกันขนาดนั้นเลยเหรอ เออเรียบร้อยสองตัว เออโอ้ยแหลก เกมแบบนี้มันจะแหลก มันยังจะแหลกอีกเหรอ บอกให้มาตรงนี้ครับ โอ้ย เยอะเยอะ ข้างหลังก็มาเฮ้ยมึงช่วยกูมั่งมีเครื่องบิน ตรงนี้กูเห็นเห็นตรงนี้เอ้ยไม่ตายอืมเรียบร้อย มาตรงนี้ดิเร็วยิงยิงมัน กูเดินพลาดแล้วเนี่ย เฮ้ยเรือ
Second target secure. Requesting a security detail to
มันบอกให้ทำลายเรือ เดี๋ยวรอก่อน อย่าเพิ่งหนีไป
Copy that. With pleasure.
อย่าเพิ่งหนีไป จบ เยี่ยม
Command. Boat is no more.
ภารกิจมาทำลายเรือนะครับ อืมยิงไม่เลี้ยง เยี่ยมถึงกับเก๊กหล่อเลยทีเดียว Object ผ่านนะครับ อะไร enemy เพื่อนไม่มีเพื่อนตายนะครับ แล้วก็ combat loss non combat loss สี่ โอเคครับ มามันจะเล่นอีกด่านหนึ่งเลยไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่าครับ คลิปมันจะได้เยอะ ทุย โอเค part นี้เป็น part พิเศษครับ มาอีกด่านดีกว่า ช่วงฝนตกอย่างนี้นี่ ต้องใช้ได้เลย จะเอาปืนอันไหนไปสู้ดีวะ นี่แล้วกันครับ เอาโคโคไปสู้นะครับ เยี่ยม ด้านไอ้ bandit อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ดูชื่อเลยสักนิดเดียวนะ อืม หวังจะเล่น เยสแม่น้ำอยากลงน้ำไปเล่นเลยไหมเนี่ย เปิด night vision ครับ เยี่ยม เซอร์
Is still moving upriver and is just about at the dock. I have the
สอง กล้องได้ด้วยนะแม่ง
actively distributing
แต่กล้องนี้ซูมไม่ได้แม่งกูไม่ซื้อมาใช้หรอก night vision บายโชว์เมฟหน่อย เหมือนจะเล่น Splinter Cell ไอ้ night vision แต่เปล่าเลยกูเล่นเกม ภาพเท่ากับ เอ่อ Battlefield สองอะอืม เยี่ยมจอดตรงท่าเรือ เอ้ยระเบิดเกิดระเบิดขึ้น What the hell is that กูติด เพื่อนมึงเดินติดติดขัดขัด อืมจะเต้น dubstep เฮ้ยชาวบ้านไปเร็วไปผมมาคุ้มกันแล้ว นี่ไงอย่างนี้เลยเฮ้ยกดซัดอีกโอ้ยโดนยิงไปแล้วครั้งนึง โอ้ยยิงมั่ว รออยู่แดด อย่าให้รอดไปอย่าให้รอดอย่าให้รอดไปได้ ตรงนี้มันเห็นมีคนเลย อ่า let's go ยืนดิ รถอะไรมา อย่าอย่านะ อย่า ยิงระเบิดไม่ได้ด้วย อือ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 เรียบร้อยหมดหมด ถล่มถล่มทลายมึง อ่าเสร็จ epic fail นะ เจอกูถล่มทีนี่ดับ เหมือนว่าแถวนี้จะมีที่เก็บยาอยู่นี่ไง เออ เอ้ยทางนู้นมันมา มันมา เรากดตัว X เกี่ยวอะไร อือเรียบร้อย หลายคนน่ะสงสัยว่าถ้ายิง semi มันจะเป็นยังไงนะ เอ้ยต่อ auto มันจะเป็นไง มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมันคือมันจะยิงได้ทีละนัด แต่ถ้าเป็นเซเอ้ย auto มันเป็นอย่างนี้ดิ ยิงรัวนะครับ มันจะไม่ค่อยแม่นต้องยิง semi ทีละนัด คือปรับ ปรับตาม มันจะเรียกว่าไงดีวะ อัตโนมือเออคือตายไป เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม มาจุใจกันเลยทีเดียว โอเคครับเรามันให้เราไปที่เรือให้ทำลายหรือเปล่าไม่เพื่อเราอยู่ โอ้ย อืมเพื่อนจัดการเรียบร้อย เก็บกระสุนเก็บเลือด โอเค อ๋อ มันให้เราหยุดที่เลือดเอ้ยเรือทำไมวะ มันมาแล้วนั่นน่ะเพื่อนมึงช่วยยิงมึงดิ รับ รับ เดี๋ยวมันกินมานี่มันถล่มทลายกันที่เรือเลยเนี่ย เปิด night vision เยี่ยมกูมองไม่เห็นห่านอะไรเลยเอ้ยอย่าเพิ่งลงมาตายตาย อย่าอย่าอย่าอู้อะ นี่ไง มึงให้กูอยู่ที่เรือแล้วนี่ไง อืมกู restart map แบบ เอ้ยกด restart map ไม่ได้อ้าวค้างมึงจะบอกว่าค้าง mission นะ ไอ้ห่าเอ้ย อ่ะเมื่อกี้แม่งค้างเฉยเลยครับ เอาใหม่คราวนี้ผมเอาจริงๆแล้วมา คือ ผมจะเล่น ด้านนี้นี่ เรามาทดสอบสมรรถภาพของสไนกันดีกว่าครับ เอ้ยไม่เอามันคนมันเยอะ ต้องใช้นี่ เอาหนักๆไปเลย เยี่ยม มา แม่งเมื่อกี้แม่งเฟลครับ บอกแล้วอย่าอยู่ที่เรืออยู่ที่เรือเนี่ยมันชิบหายหมดแบบนะเมื่อกี้เรือแม่งยังระเบิดเลยนะ อืมบาย บายหมูเฮา นั่งมั่งเห็นเพื่อนนั่งอย่างเท่
Sir, Victor three is still moving upriver and is just about at the docks.
รออยู่เด็ด เซอร์
I have the trucks inside and actively distributing food supplies to locals.
เซอร์อ่ะ ไปดูหน้า เอ บี ซี ด้วย ไปดูหน้า เอ ไอ หน่อยบอท โยโย่ลุงเนี่ยเป็นขา
Roger that.
แรป
We'll be on our toes.
นี่ขาแรปโย่นะลุงแม่งไปขาแรปใส่กางเกงขาเดฟ อีเหนื่อยจุงเบยเฮลโลทุกคน ลุงไม่ไปขาดแล้วอ่ะทำไมหน้าลุงไม่เหลี่ยมๆกันวะอืมคัน เอาเพื่อนไปละ โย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  เป็นไรลาวเลยทีเดียว รู้ทริคนะครับ เดี๋ยวก็ไปบวกได้เลยตรงนี้ตรงนี้บวกได้เลยบวกได้เลย อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีไอ้สมรภูมิรบอย่าหนี นี้จะมีรถมาครับ เราเลือกนี่มาแล้วมา กูรอมึงอยู่ มึงจอดปุ๊บนี่มึงได้ไปลงนรก ตั้ม แม่ เคซี่แมน อย่าเพิ่งมาถึงได้ไหมเอาไม่ไม่พังเอาพัง หลับ ศพนี้กระเด็นเกลื่อนกาดเพื่อนไม่ต้องเปลืองกระสุนกันเลยทีเดียว แถวนี้มันต้องมีที่ให้เติมกระสุนดีมีอยู่นี่อ้าวมีแต่เลือด เฮ้ยรอเพื่อนก่อนออกมาแล้ว รออยู่แดดอุ้ยระเบิดข้างๆเลย อุ้ยโย มามามึงมา อย่าซ่อนหลังต้นไม้อย่าอืม เรียบร้อยครับหลับไม่เหลือ ข้างหลังนั่น เรียบร้อย จะหนีไปไหนมึงอ่ะ เอาหนีเข้าไปในบ้าน หนีเข้าไปในบ้านทำไม มึง เอ็น บี ซี แม่งเกรียนนะ อย่าบอกนะถ้ากูเดินมาแล้วกูไม่เห็นเมื่อกี้มันเดินเข้ามาในบ้านนี่กูตาย เยี่ยม ไปที่เรือครับ โอเคเรา เรารู้ทริคแล้วนะเอ้ยอย่าตกน้ำมาลงน้ำได้ใช่ไหม เรียบร้อย กูเก็บแล้วกูถอยเลย กูจะมา support กับเพื่อนตรงนี้ กูไม่เชื่อมึงแล้ว กูจะนั่งตรงนี้นั่ง support เพื่อน อะไรดุ่มๆมาวะอย่าหลบดิ หลับ ยังอยู่อีก เออหลับ สอยไกลสอยไกลสอยไกล ไม่มั่นจริงมันอยู่ไม่ได้นะ Get ready โอ้ยเพื่อนเราแม่งโหดสัส เครื่องบินมาแล้วเยี่ยมมาเหมือนจะช่วยได้เยอะ เร็วอย่างนี้ให้กูทำอะไรต่อเนี่ย ข้ามสะพานแล้วก็ไป เดทรอย ฟาไซ เหมือนจะให้เราไปทำอะไรสักอย่าง โอ้ยตรงตรงนู้นก็มาล่ะ ข้างบนนู้น อย่าอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน ไม่ได้หรอกนะตัวเธอ เรียบร้อย ข้างๆเนี่ย นู่นน่ะ เยี่ยม คือมาตรงนี้ มันต้องให้เราทำลายแน่นอนครับเพราะว่าผม เคยแล้วนะครับถ้ามันให้อยู่ตรงไหนนี่คือมันทำลายตรงนั้น ระเบิดไปกิน เอาไปอีกลูกนึง เยี่ยม ตายมูเฮา มันมาแล้วมันให้ไปที่สะพานนะ เราจะอยู่บูก้อน ไปเลยเพื่อนมากูคุ้มครองให้ เราจะให้เพื่อนตายไม่ได้นะในตอนนี้ มาดิแน่จริงมึงมา นู่นแต่ไกล แต่ก่อนแต่ไกลมึงอืม ต้องเสียสละเพื่อเพื่อนนะเพื่อเพื่อนเท่านั้นเพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อน ทางนู้นก็มาทางนี้ก็มา เอื้อตายนานกูไม่น่าเพื่อเพื่อนเลย เกียร์โมเวอร์อีกแล้วแม่งเอ้ยเพื่อเพื่อนนะมึงเพื่อเพื่อนนะ เอ้ยอะไรมันขึ้นมาเนี่ยออบจง object อะไรมึงไม่เอาเออมา กูเลือกปืนมาผิดกูเอา เอ็ม สิบหก มาแทน มาเหอะ มากูโปแล้ว โปทำไมยิงไม่โดนวะมึงหายตัวได้เหรอ เฮ้ยใครยิง ยิงต้นเสา ตรงนี้คนหนึ่ง เร็วระเบิด โยนโยนนี่งั้นโยน เรียบร้อย เพื่อนเหรอกูไม่สนใจแล้ววิ่ง มันมาแล้วไม่เห็นไหม อันนี้มันให้ทำลายสะพาน ตรงนี้ครับ จุ๊บ วางกระดาษไปสองใบ แล้วรอเพื่อนวิ่งกลับมา เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยนาย ทำไมนายเป็นอย่างนี้ล่ะ นาย มาเต้นสเต็ปแดนอะไร อะไร มาเต้นกันสองคนด้วยนะ โอเคครับ ตุ้ม ทำไมเพื่อน โอเคครับ ในสุดก็จบได้นะครับ อืม กูตายมาหลายรอบมาก ถึงกับเฟลกันเลยทีเดียว โอเค พานี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ เออ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนแม่งตายห่านเป็นหนึ่งคนนะครับ เยี่ยม โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ อีกสองด่านนะครับ ต่อไปเราจะมาเล่นกันต่อ อืม ด่านแม่งมีโคตรเยอะ จบแล้วมีขึ้นมาใหม่ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย